รอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับมีหลายชนิดกีฬาที่น่าสนใจทั้งกีฬาในประเทศและกีฬาต่างประเทศโดยเฉพาะผลงานของนักกีฬาทีมชาติไทยที่สร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับแฟนกีฬาชาวไทยได้อย่างมากมายนะครับไปติดตามในสรุปข่าวกีฬารอบปีครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถือเป็นปีทองของวงการลูกหนังไทยอย่างแท้จริงเริ่มจากแข้งสาวไทยโชว์ฟอร์มเยี่ยมคว้าโควต้าทีมที่ห้าของเอเชียได้สิทธิ์ไปแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันสิบห้า รอบสุดท้ายที่แคนาดาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์หลังจากเอาชนะเจ้าภาพเวียดนาม สองประตูต่อหนึ่งโดยไทยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มเดียวกับเยอรมนี นอร์เวย์ และไอวอรี่โคสต์ ส่วนฟุตบอลชายหลังจากทวงแชมป์ซีเกมกลับมาครองได้ยังโชว์ผลงานดีต่อเนื่องในศึกเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ที่เกาหลีใต้ด้วยการคว้าอันดับที่สี่แบบไม่เสียประตูในรอบแรกซึ่งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองถือเป็นโค้ชชาวไทยคนแรกที่นำทีมเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ ปิดท้ายกันที่ผลงานของนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่คว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบสี่ ทวงบัลลังก์เจ้าอาเซียนกลับคืนมาได้ในรอบ สิบสอง ปีและเป็นแชมป์ครั้งที่สี่ต่อจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ปี สองพัน และปี สองพันสอง หลังในรอบชิงชนะเลิศเกมแรกเปิดบ้านเอาชนะมาเลเซีย สองประตูต่อศูนย์ และนัดที่สองบุกไปแพ้ สองประตูต่อสาม โดยได้ สองประตูสำคัญในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายจากชาริลแชปปุ ย
They've both been jumping up and down.
และชนาธิปสงกระสิน
Adisak tees it up nicely for Chanatip. Chanatip! Stunner from the youngster! Messi J comes up big in the final.
รวมผลสองนัดทีมชาติไทยคว้าแชมป์ด้วยสกอร์รวม สี่ ประตูต่อสาม เรียกศรัทธาจากแฟนบอลกลับมาได้สำเร็จโดยคลื่นมหาชนมารอต้อนรับฮีโร่นักเตะทีมชาติไทยกลับบ้านและร่วมแห่เฉลิมฉลองถ้วยแชมป์กันอย่างมีความสุขเป็นบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการฟุตบอลไทย
แต่ฉันก็จะยอม
ความสุขของแฟนกีฬาชาวไทยไม่ได้มีแต่ฟุตบอลเท่านั้นเพราะปีนี้ทัพนักกีฬาทีมชาติไทยสร้างผลงานสุดประทับใจในกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ด้วยการคว้าอันดับที่ หก จากผลงาน สิบสอง เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงินและ ยี่สิบแปด เหรียญทองแดงพร้อมสีสันความสำเร็จจากการแจ้งเกิดของแอมมาดาคานักปั่นลูกครึ่งไทยอเมริกันเสียงอีสานที่คว้าเหรียญทองจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ มาพร้อมกับบุคลิกน่ารักน่ารักที่ซื้อใจคนไทยได้ทั้งประเทศ
อ้ายอ้ายขอหมอลำหน่อยค่ะ
เป็นสองเดือนนี่แล้วหันใจบ่ได้นอนก็ยากแล้วก็ ย่ำย่ำสิแข่งกลัวกลัวสิบ่ได้เหรียญทองจ้ะรู้รู้สิชนะเลยดีใจแต่ว่ารู้ต้องปั้นให้มันให้มันเสร็จจ้ะ
นอกจากนั้นเจ้าบิสจุฑาทิพย์มณีพันธ์ยังคว้าเหรียญทองแรกในรอบ สิบหก ปีให้ทีมนักปั่นน่องเหล็กไทยในขณะที่เจ้าโจ้ยานพลลาภอาภารัตน์นักทอยแก่นทีมชาติไทยที่เกือบถอดใจเลิกเล่นกลับกลายเป็นผู้เบิกฤกษ์คว้าเหรียญทองแรกให้กับไทยในอินชอนเกมเช่นเดียวกับแทมมี่แทมรินธนสุการที่มาคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมที่รอคอยได้เป็นครั้งแรกจากการจับคู่กับลักษิกาคำขำส่วนตะกร้อคว้าสี่เหรียญทองตามเป้าหมายแบบไร้เทียมทานขณะที่นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองแดงครั้งแรก ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ บนแผ่นดินลาตินอเมริกาที่ประเทศบราซิลจบลงด้วยความสำเร็จของทีมอิซิเล็กเยอรมนีที่เริ่มต้นเส้นทางสู่แชมป์ด้วยการชนะโปรตุเกส สี่ ประตูต่อศูนย์ เสมอกาหน้า สอง ประตูต่อสอง และชนะสหรัฐอเมริกา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในรอบแรก รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเฉือนเอาชนะแอลจีเรียไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ในช่วงต่อเวลาพิเศษ รอบ แปด ทีมสุดท้ายชนะฝรั่งเศส หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ รอบรองชนะเลิศถล่มเจ้าภาพบราซิลยับเยิน เจ็ด ประตูต่อหนึ่ง และรอบชิงชนะเลิศเฉือนเอาชนะทีมฟ้าขาวอาร์เจนตินาอดีตแชมป์โลกสองสมัย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ในช่วงต่อเวลาพิเศษจากประตูชัยสุดสวยของมาริโอเกอร์เซ่ช่วยทัพอินซีเล็กคว้าแชมป์โลกเป็นสมัยที่สี่พร้อมสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมจากยุโรปทีมแรกที่บุกมาคว้าแชมป์โลกในดินแดนอเมริกาใต้พร้อมเพิ่มสถิติอีกมากมายหนึ่งในนั้นคือประตูที่สิบหกของมิโลสลาฟโคเซ่ดาวยิงมากประสบการณ์วัย สามสิบหก ปีทำให้เขาขึ้นแท่นดาวซัลโวตลอดกาลของฟุตบอลโลก ส่วนข่าวเช้าวงการกีฬาโลกปีนี้ทำให้แฟนของเหล่าซูเปอร์สตาร์ต้องผิดหวังไปตามๆกันเริ่มจากวาเนสซ่าเมย์นักไวโอลินสาวสวยชาวไทยที่ได้โอกาสเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว สองพันสิบสี่ โซชิเกมที่ประเทศรัสเซียโดยสมาคมสกีนานาชาติหรือ เอฟ ไอ เอส สั่งแบนห้ามลงแข่งขันเป็นเวลา สี่ ปีหลังโดนตรวจสอบพบว่าการผ่าน qualify เข้ามาเล่นในโอลิมปิกรอบสุดท้ายของเธอไม่โปร่งใสเพราะผู้จัดมีส่วนรู้เห็นในการล็อกผลการแข่งขัน ขณะที่ลีชงเวยนักแบดมินตันหมายเลขหนึ่งของโลกชาวมาเลเซียก็ถูกตรวจพบว่าใช้สารกระตุ้นต้องห้ามหลังจบแบดมินตันชิงแชมป์โลกที่เดนมาร์กจนสมาพันธ์แบดมินตันโลกสั่งพักการแข่งขันโดยชองเวยยังยืนยันว่าเขาไม่เคยใช้สารกระตุ้นตลอดชีวิตการเป็นนักกีฬาซึ่งกรณีนี้อยู่ระหว่างการอุทธรณ์ ปิดท้ายกันที่ข่าวใหญ่ของวงการกีฬาไทยเมื่อน้องก้อยรุ่งระวีขุรสะจอมเตะสาวทีมชาติไทยฟ้องออกสื่อว่าถูกโค้ชเชเชยองซอกโค้ชเทควันโดทีมชาติไทยชาวเกาหลีใต้ลงโทษเกินกว่าเหตุระหว่างแข่งขันโคเรียโอเพ่นพร้อมยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดจนเกิดกระแสสังคมวิพากษ์กันไปมากมายส่วนโค้ชเชออกแถลงทำลงไปเพราะรักลูกศิษย์ ท้ายที่สุดจบลงด้วยการขอขมาของน้องก้อยที่มีทั้งดอกไม้และน้ำตา แฟนบอลไทยมีความสุขกับผลงานของนักเตะทีมชาติไทยนะครับหลังจากคว้าแชมป์ฟุตบอลอาเซียนคัพมาครองได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีนะครับเรียกได้ว่าศรัทธาของฟุตบอลไทยนั้นกลับมาแล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทีมข่าวกีฬาสำนักข่าวไทยยังคงเกาะติดผลงานของนักกีฬาไทยมาให้แฟนกีฬาได้ติดตามกันนะครับโดยเฉพาะนักเตะสาวทีมชาติไทยที่จะเดินทางไปแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบห้า รอบสุดท้ายที่ประเทศแคนาดาครับ